สลักคอม้าทำพิษนะก็เริ่มกินยางแหว่งยางหน้าไปหน่อยนึงนะ ก็เลยวันนี้ผ่านอู่นี้พอดีมันเป็นอู่ที่ค่อนข้างถูกนะ ผมก็เลยเปลี่ยนเลยครับสองเส้นหน้า แล้วเดี๋ยวเอาเส้นเก่า turn ครับผม ดอกยางก็ยังพอเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะแต่มันเริ่มเบี่ยงแหว่งผมไม่อยาก ขับไปแล้วเดี๋ยวมันไม่มีเวลาเปลี่ยนไงแล้วไปเจออู่อื่นอ่ะอู่อื่นมันจะแพง แล้วอันเนี้ยอยู่ใกล้อู่นี้คือ เขาขายยางถูกนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นเอ่อ Firestone นะ เออ เส้นละ เกือบสองหมื่นมั้งครับ เออ no no ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูราคาดีก็ลืมละ เออเมื่อกี้มีอะไรมั่งอะ Firestone Bridgestone Bridgestone เส้นสองหมื่นกว่าบาทมั้งครับ ผมเลือกเอา Firestone มา สองเส้น ก็ไวนะ มาถึงปุ๊บโผเข้าเลยฮะ พวกก็ลุมเปลี่ยนเลยครับ ทำงานไวมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ balance ล้อด้วย ก็ balance ล้อแล้วก็เปลี่ยนวาล์วก็ จุกลมนะครับ เปลี่ยนยางหน้า ไม่ชอบฮะขับรถ <laughs> ขับรถมีอะไรแบบ ไม่สมประกอบจิตตกเป็นคนรำคาญมากฮะขับ ถ้าแบบเล่นได้เห็นแบบแหว่งแหว่งหน่อยนะ ผมก็วิ่งลงมาแล้วนะหน่อยนึงอะ แต่ว่าถามว่ามันสั่นมากไหมมันก็ยังไม่มากนะ แต่ว่าคืออยากเปลี่ยนเลยเพราะอะไร เพราะว่ายางหน้าผมไม่ชอบ มันมัน ยางหน้ามันคือชีวิตอะครับ คือเราวิ่งเร็วใช่ไหมเราวิ่งกันผมวิ่งทีเนี่ยผมวิ่งเหยียบเป็นร้อยร้อยโอ้โหแม่งมันเพราะจังวะ ผมวิ่งทีผมเหยียบเป็นร้อยร้อยยี่เนี่ย ถ้ายางหน้าไม่สมประกอบนี่ผมไม่กล้าฝากชีวิตไว้ ผม อะไรกับยางหน้านี่ยางหลังโอเคนะเออเกรดต่ำหน่อยหรือยี่ห้ออะไรเงี้ยมันก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าแบบพอเกี่ยวกับยางหน้าปุ๊บนี่ ถ้ายางหน้าไม่เรียบ <laughs> ไม่เสมอนี่แม่งผมผม คือ คนก็อาจจะว่า เออ อุ้ยมันยังวิ่งได้อยู่ใช้นี่อยู่แต่ว่าคืออย่างว่า เราวิ่งรถเราวิ่งเร็ว เราไม่ได้วิ่งช้านั่นหมายถึงว่าถ้าพลาดระเบิดมาอะไรมาเนี่ย ความเสียหายมันสามารถ ลามไปมากกว่านั้นได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะเสียเงินแค่ตอนนี้ดีกว่า เพราะว่า เราไม่รู้ว่าบางทีเราวิ่งไปเราอาจจะไปเจอ เออเขาเรียกว่าอะไร มันเริ่มไปแย่ตอนเราอยู่ที่อื่นที่ไม่ได้มีโอกาสผ่านมาที่นี่อะไรเงี้ย เพราะว่าที่นี่คือเขาเขาขายยางถูกไง คือถูกกว่าที่อื่นไม่ใช่ว่าถูกมากนะ คือถูกกว่าที่อื่นอะไรเงี้ย มันก็ได้จังหวะพอดีก็เลยนั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนเลยดีกว่า แล้วเผื่อจังหวะไปวิ่งงานโหลดอื่นไม่ได้วนมาทางนี้สักทีอะไรเงี้ย แล้วผลสุดท้ายแล้วยางเริ่มแย่ เดี๋ยวก็ต้องไปเปลี่ยนที่อื่นก็แพงกว่าเดิมอีกฮะ หรือไม่ก็ไปโดนตำรวจเรียกครับ อาจจะเป็นปัญหาอีก โดนตั๋วอีก โดนสั่ง ห้ามไปไหนอีกอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรื่องดอกยางตำรวจใส่ใจถึงขั้นรายละเอียดด้วยนะครับ ดอกยางก็มีผลนะฮะ ต่ำเกินไปโดนสั่ง out of service ติดประวัติใบขับขี่วุ่นวายนะครับ อ๋อเออจำได้แล้วทุกคน เส้นห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบสองมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะเออก็ประมาณประมาณสองหมื่นครับแถวๆนี้แหละข้างหนึ่งเส้นหนึ่งครับ สองเส้นก็ สี่หมื่นยางหน้านะของของ Firestone เดี๋ยวนี้ก็รีบไปต่อครับ ใส่ยางเสร็จปุ๊บผมจะมุ่งหน้าลงไปนู่นเลย ไปรับงานตู้โหลดรอไว้แล้วครับ เอาไปมัสคาทีนนะเก้าร้อยโลฮะ ผมต้องลงไปรับ แต่ว่า ตู้รับตอนไหนก็ได้ส่งตอนไหนก็ได้แหละเพราะว่าตู้มีคนไปขึ้นงานไว้ให้แล้ว แค่ไปปลดตู้นี้ทิ้งไว้แล้วก็ไปรับตู้ใหม่ ลูกชายผมเอ้ย ดูแลเต็มที่เลยอะ ไม่ได้รักมากครับ มันทำเงินให้รักมันมาก ยางหน้าใหม่เว้ยยางเก่าก็ไม่รู้ turn จะได้เท่าไหร่นะ แต่ดอกยางก็ยังเหลืออยู่แหละ แต่มันกินตั้งแต่สลักคอมมา มันอันเส้นหนึ่งกินข้างในเส้นหนึ่งกินข้างนอก แล้วตอนนี้พอทำสลักคอมมามาแล้ว ผมก็วิ่งไปได้ตั้งกี่พันโลแล้วเนี่ย วิ่งไปจนมันก็เริ่ม เริ่มที่จะกินเพิ่ม เพราะว่าหนึ่งฮะรถวิ่งระยะทางไกลสองวิ่งเร็ว ยางเนี่ยถ้าเริ่มแหว่งนิดเดียวนะครับ จะเห็นผลไวมาก เพราะว่า อย่างบ้านเราเราวิ่งช้าใช่ไหมกว่ามันจะหมุนกว่ามันจะกินอ่ะ แต่เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยมันตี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 แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ถ้ายางได้แหว่งแล้วนี่ แป๊บเดียวกินหมดอ่ะ โอเคฮะตอนนี้ก็จ่ายตังค์ที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญนะก็เป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ครับ ยางจริงๆเนื้อๆเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยฮะสองหมื่นห้าร้อย บาท แต่บวกค่า balance ค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยครับ ก็ จ่ายไปทั้งหมด นั่นแหละ เท่าไหร่เมื่อกี้สี่หมื่นหกพัน ยางเก่าได้คืนแค่ สองพัน กว่าบาทครับ สองเส้นอ่ะ สองพัน กว่าบาท นั่นแหละ โอเคฮะพร้อมออกเดินทางก็เอาข้อมูลเล็กน้อยมาแชร์ให้ฟังครับ หวังว่าจะวิ่งนุ่มนะ เดี๋ยวต่อไปยางเส้นหลังต่อครับวิ่งให้มันต่ำลงอีกสักหน่อยนะครับ เยอะเลยไก่ลูกชายเนี่ยเยอะแล้วครับคันนี้ แต่ทำไงได้ฮะ รักเขา รักเขาเนี่ย โหลดเมื่อกี้ก็ โอ้ย ปีนยางหน้าคืนแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยววิ่งไปรับอีกโหลดหนึ่งครับเดี๋ยวทางแจ๋วเลย เก้าร้อยกว่าโล ไปครับ ออกทำมาหากินต่อเสียตังค์แล้วสบายตัวละ บาย